สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากนำเสนอ Essential Oil อีกกลิ่นหนึ่งอีกตัวนะคะ อันนี้ชื่อว่าลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์เนี่ยบอกเลยว่า doTERRA เนี่ยเขาสกัดมาจากดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์เนี่ยเป็นดอกไม้โบราณของชาวยุโรปที่ใช้กันมายาวนานนะคะก็บอกเลยว่าเขาก็เอาพูดตรงเนี่ยเป็นเขาสกัดมาเนี่ยแบบออร์แกนิก 100%แล้วก็ pure 100%เป็นน้ำมันจาก ดอก ลาเวนเดอร์นะคะซึ่งเขาการจะปลูกเนี่ยเขาพิถีพิถันมาก การปลูกการเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาต้องดูระยะเวลาแล้ววันของมันนะว่าช่วงไหนที่จะให้น้ำมันได้ดีที่สุดนะคะ เขาก็คัดสรรมานะเขาก็สกัดมาให้เราเรียบร้อยนะบอกแล้วว่าได้รับรองการันตีจาก CPTG ด้วยนะคะบอกว่าอันนี้มันช่วยเราได้หลายอย่างเนาะอย่างสมมุติว่าเราได้สูดดมไปเนาะจะใช้สูดดมก็ได้ จะหยดใส่น้ำก็ได้ หรือจะใส่เครื่อง diffuser ก็ได้บอกเลยว่ามันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับปลอบประโลมทางด้านเขาเรียกอารมณ์แล้วก็ ผิวพรรณด้วยนะคะ เรื่องอารมณ์ต่างๆเนี่ยบางทีทำให้เราเนี่ย บางคนเป็นซึมเศร้าต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราดีขึ้นหรือเราคิดมากต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยเป็นคนที่สดใสแจ่มใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลผิวหน้าได้ด้วยคือปลอบประโลมผิว ก็บอกเลยว่ามันเป็นศาสตร์แห่งยาวนานเป็นต้องสมัยอะไรฮะ ยุคโบราณเลยนะยุโรปโบราณไม่ว่าจะเป็นแอสซีเรียบาบิโลนแล้วก็ชาวอียิปต์ชาวกรีกเนี่ยเขาใช้พวกนี้นะผสมอาบน้ำดูแลผิวนะคะแล้วบอกได้เลยว่ามันเป็นศาสตร์แห่งความงามนะคะใช้กันมาตั้งสมัยดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันนะคะก็บอกเลยว่า มาช่วยเรื่องการนอนหลับพักผ่อน คนนอนไม่หลับนี่บอกเลยว่ามันจะแย่มากๆสำหรับคุณนะก็เอาสูดดมหรือใส่ diffuser นะ แล้วบางทีก็หยดใส่น้ำแล้วพอเราได้สัมผัสนะเราจะหลับลึกหลับสบายแล้วตื่นขึ้นมาเราก็จะสดใสนะคะเรื่องการนอนหลับแล้วไม่พอนะเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเกี่ยวกับที่เราคิดมากเป็นโรคซึมเศร้าต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้นะคะและที่สำคัญที่สุดที่เราใช้กันปัจจุบันนี้คือเอามาแล้วฮะเอามาดูแลผิวหน้าเพราะมันปลอบประโลมผิวอยู่แล้วใช่ไหมเป็นศาสตร์แห่งความงามเนี่ยเราเอามาผสมกับ coconut oil เนี่ยแล้วก็มานวดนวดหน้านะทำให้หน้าเราเนียนขึ้นนะคือบอกว่ามันปลอบประโลมผิวและก็อารมณ์ไปพร้อมๆกันนะและที่สำคัญที่สุดนะ สามารถอะไรฮะ ใส่แผลได้ด้วย แผลไม่ว่าจะเป็นแผลสดแผลอะไรต่างๆเนี่ย เรามาดูแลทาแล้วมันจะหายเลย และพวกแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ย เราเข้าไปในป่าต่างๆเนี่ยเจอยุงเจออะไรกัดมาเป็นตุ่มนะทาแล้วหายเลยโดนใบมีดกรีดนี่ก็หายนะหาไม่เจอบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ก็ควรมีไว้อีกหนึ่งตัวสำหรับ อะไรฮะ ลาเวนเดอร์นะเรามีไว้ในครอบครัว เอาไว้ครอบครองไว้ดูแลมันเปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้านเนาะ มันช่วยบรรเทาได้ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ บอกเลยว่า สารสกัดจากธรรมชาติ